สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับช่องแม่น้ำโขงมาแชร์ วันนี้แอดมีแนวทางการเสี่ยงโชค มีเลขดีๆ เลขเด็ด เลขปังๆ เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้เสี่ยงโชค ซึ่งจะมีทั้งชุดเก่าและชุดใหม่ เราไปดูแนวทางแรกกันเลยนะคะ มาดูแนวทางของรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้กันนะคะ เด่น 5 ล่าง 52 54 58 รอง 7 บน 73 75 แล้วก็ 78 นะคะ และต่อมานะคะ หวยของคนไทยบ้าน งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ มีเลขเด็ดดีๆ ได้แก่ 985 825 85 25 83 97 และ 98 นะคะ หากท่านใดถูกใจเลขเด็ดนี้ ให้ไปหาซื้อจับจองมาได้นะคะ หวังว่าจะถูกวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ และต่อมาเป็นเลขเด็ดของสาวสวนแตง งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ พ.ศ. 2565 มีเลขสวยๆ ปังๆ ได้แก่ 397 175 527 27 75 97 735 275 952 385 935 75 73 72 25 35 85 และ 97 สำหรับหวยชุดนี้เป็นหวยของสาวสวนแตงนะคะ ใครที่สนใจก็ไปซื้อมาไว้นะคะ เผื่อจะมีดวงดี ชุดนี้นะคะเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นเลขลับเฉพาะวงในนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ มีบนและล่าง 80 83 90 93 ชุดนี้นะคะ เป็นเลขลับเฉพาะวงในของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หากชอบก็ไปหาซื้อจับจองกันได้ค่ะหวยชุดนี้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคของรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ ล่างเด่น 4 49 94 และ 04 หวยชุดนี้นะคะ เป็นของอาจารย์มิสเตอร์บอลหวยชุดนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อย หากใครที่มีงบน้อยแล้วอยากเล่นหวย ให้มาดูชุดนี้เลยค่ะ เป็นของอาจารย์คม งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ มีเลขเด็ดๆปังๆ ได้แก่ 937 37 93 538 58 83 935 53 59 เล่นได้ทั้งบนล่างเลยนะคะ หวยชุดนี้ เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยแต่อยากเล่น สุดท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการเล่นพนันและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดขอลาตัวไปก่อน ขอให้ทุกคนมีโชค มีชัยที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ